การโอนเงินเข้าพอร์ตฟินันเซียด้วยแอปพลิเคชันธนาคาร KBank นะคะ ให้เลือกตรงจ่ายบิลค่ะ แต่ KBank เนี่ยคุณไม่สามารถเลือกฟินันเซียพร้อมเพย์ที่โอนแล้วเงินเข้าพอร์ตทันทีได้นะคะ ต้องรอประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วกดตรงค้นหาพิมพ์คำว่าฟินันเซียนะคะ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นมาว่าหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็รหัสอ้างอิงที่หนึ่งคือเลขบัตรประชาชนของตนเองนะคะ รหัสอ้างอิงที่สองก็คือ username อะค่ะ เติมเลขเจ็ดเข้าไปอีกหนึ่งตัว username ที่เราใช้เทรดหุ้นนะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะ จะโอน ห้าสิบ บาทหรือ หนึ่งร้อย บาทก็ได้เช่นกันค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำรายการครั้งต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆไปตรงประวัตินะคะ ก็จะเจอบิลที่เคยจ่ายเข้าพอร์ตฟินันเซีย ให้คลิกตรงลูกศรสีเทาๆด้านล่างขวามือนะคะ ตรงรายการที่ทำแล้วจะเห็นรูปหัวใจค่ะ ให้กดตรงรูปหัวใจหรือรายการโปรดนั่นเองนะคะ ระบบก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอถามชื่อรายการโปรด เพื่อนๆก็เขียนเข้าไปว่าฟินันเซียนะคะ แล้วติ๊กถูกตรงเพิ่มไปยังหน้าแรก แล้วกดต่อไปได้เลยค่ะ ครั้งต่อๆไปเมื่อเพื่อนๆกดจ่ายบิลนะคะ รายการของฟินันเซียโอนเงินก็จะอยู่หน้าแรกเลย เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียเวลาคีย์หมายเลขบัตรประชาชนอีก ก็จะทำให้การโอนเงินง่ายแล้วก็ไวมากขึ้น สำหรับ KBank จะไม่มีฟินันเซียพร้อมเพย์ที่สามารถโอนเงินเข้าพอร์ตได้ทันทีค่ะ ถ้าฝากนอกเวลาทำการยอดจะเข้าในวันทำการวันแรกหลัง เก้าโมงเช้านะคะ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้วิธีการเทรดหุ้นทักษะต่างๆจากใน YouTube ได้ฟรีนะคะ ถ้าจะเรียนผ่านข้าเจ้าข้าเจ้าคิดที่ สองพัน บาท แต่การันตีเงินคืน สองพัน บาทให้แน่นอนค่ะ